จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
สามสองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อะฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
เออ เออก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆเลย
เออสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
ค่ะ อืม อ๋อ คะ เสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ อ่ะกรอบแกรบนี่
มั่นใจไหมคะว่า ดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือฮึ เราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเอง จะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเรา
เป็นไงคะ หลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ ด
ไม่ผิดี ใช่ก็ดีขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก เออ นี่นะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ
เออ
น่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทรมาน
อืม คุณแม่ เอ่อ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมาแปดปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่นๆใช่
คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบมันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้าง ๆ ก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อย ๆ ค่อย ๆ ลุกเออ
ค่ะ ๆ
เออ พยุง ๆ เออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบาดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับ
อืมค่ะ
ๆเนาะ
อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของ ป น้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะ
เอ อ ก็ ก็อยากลองดูอะลูก เพราะว่าทรมานมากไง
ค่ะ ทรมานมากค่ะ
เป็นทรมานมากอืม
อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นปุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะถึงจะว่า
อ๋อค่ะ
เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะ เป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าว
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อน
ค่ะ
โอ้ เอี้ยวตัว
ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อ หน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เอ่อ คุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ?
ลุกยาก แล้วก็หาที่ดึง
ลุกยาก
หาอะไร ก็บอกลูกค้าไว้นะคะ บอกว่า
ค่ะ
"เดี๋ยวก่อนนะ ยายลุกยากอยู่ลูก รอแป๊บหนึ่ง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ค่ะอืม แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ๊ย ลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อดีมาก
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะ
ๆเลย
เข่า แล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ เส้นใต้ขาพับอะ
ค่ะ
มัน มันจะแข็ง แล้วมันมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้า
ใช่
ถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเอาไปทาน
วันนี้นะคะปุ๊กอยู่กับ อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมภารดำริครับ
พี่พี่สมภารเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะ แล้วก็พี่สมภารเป็นน้อง อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นว่าตอนแรกค่ะ พี่สมภารทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้พี่สมภารเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อ หลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อ มันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ?
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงคะ ช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็บอกเออดีใจครับพี่พี่ด้วย คือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะ มันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟัง ก็เลยแนะนำให้กิน
ค่ะ
พอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจ
อืม
ดีใจมากๆด้วย
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้ง สอง ท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ใช่
เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ ส เอ่อแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์?
ๆ ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้ง สอง ท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อม ปวดกระดูก ปวดเข่าตัวเนี้ยได้จริง ๆ อยากให้พี่แนะนำนิดหนึ่งอะค่ะ ความประทับใจอะค่ะ พูดเลยค่ะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคย เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่ เรียกว่าสุดยอดครับ เหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับ สุขภาพของเราดูแลเองนะครับ ดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับ ซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมาก
ครับผม
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่า กินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริง ๆ นะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย คิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ
อืม
คุ้มมาก
คุ้มมากโอ้
สุดคุ้ม
สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
เป็นตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตอนนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอ
<laughs> ครับ
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูลกันนะครับ หายแน่นอนครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่สระบุรีเนี่ยก็ถือว่า อ่า
อา
คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะมาลงพื้นที่จริงนะคะ ก็ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่า แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า ที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระ อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะวันนี้
ครับ
วันนี้นะคะ คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับ
ยูทูบ ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคน เอ่อ ลูกค้าพวกที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดี แล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โห